สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้บรรยากาศดีๆ หน้าหนาวเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมพาชมร้านนะครับ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกกาฬสินธุ์นะฮะ เนี่ยครับ ติดถนนเส้นโพนทองขอนแก่นฮะ เนี่ยกิโลเมตรที่ 18 จาก อำเภอยางตลาดนะครับ เดี๋ยวมาชมหน้าร้านกันครับ ก็มีของถูกๆหลายอย่างครับ ให้ท่านได้ เลือกได้ชมครับ มีของทุกรูปแบบครับรถจอดเป็นขายเป็นคันก็มีนะฮะ เนี่ยครับโซนรถจอดขายเป็นคันครับ ถูกใจผมลดราคาให้พิเศษเลยครับ ขอแค่ตั้งใจมาซื้อกันจริง ๆ นะครับ ผมขายถูกครับ พูดง่ายคุยง่ายเป็นกันเองครับ ถูกใจให้ฟรีทำดีมีโบนัสครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเพลาทำเทรลเลอร์ครับ มีทุกอย่างครับผม นี่รถตักก็มีครับ รถโดยสาร มีทุกรูปแบบครับ นี่ก็เป็นรถที่จอดขายครับ เป็น6ล้อช่วงยาวฮีโน่ ตัวนี้ FD ตัวนี้ FB ช่วงยาวฮะ ตัวนี้ก็ รถมิตซู ตัวนี้ Isuzu ร้อยแรง ตัวนี้รถบัสครับ เครื่อง 6BG มีหมดครับ รถตู้นักเรียน คันนี้ก็ Toyota BU รถไถโบราณจอดประดับร้านก็มีครับโฟล์คลิฟต์ใช้งานก็ยังใช้งานได้ครับคันนี้ เนี่ยครับ ว่างๆมาคุยกันครับ ผมคุยง่ายครับ เป็นกันเองครับ ขอแค่สนใจมาซื้อจริงๆครับ ต่อรองราคามาเลยครับ ขายได้ผมขายครับ กำไรนิดหน่อยผมขายเลย ฝั่งนั้นก็จะเป็นรถจอดพวกเป็นพวกรถเก๋งรถถอดอะไรครับ ฝั่งนี้ ก็หลากหลายครับ เนี่ยเฟืองท้ายทำเทรลเลอร์ เฟืองท้ายใส่รถก็มีครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเป็นชัสซีครับ ชัสซีวางรถเนี่ยครับซูโม่ พวก KT 925 อะไรมีหมดครับ รถบัส เนี่ยตัวนี้ KL ครับ รถประมูลหลวงมา รถบัสนี่สายวินเทจก็มีครับ คันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ รถ10ล้อไว้ทำเทรลเลอร์ เพลาเดียว ZM ครับตัวนี้ ฝั่งนั้นก็หลากหลายครับ เนี่ยครับบรรยากาศหน้าร้านในวันฝนตก เทรลเลอร์ก็ทำส่งเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นห้องเครื่องครับ ห้องเครื่อง เนี่ยครับ ก็มีหลายรุ่นหลายรูปแบบครับ เครื่องรุ่นใหม่มั่งรุ่นเก่ามั่ง ก็มี ก็หลายอย่างครับ เนี่ยมาคุยกันครับ ใหม่บ้างเก่าบ้าง ราคา ผมเป็นคนกำหนดขายเองครับราคา ถูกใจผมให้ฟรียังได้เลย <laughs> ขอแค่มาหากันนะฮะ มาคุยกัน เดี๋ยวไปดูฝั่งหลังร้านครับ นี่ฝั่งหลังร้านเดี๋ยวไปดูฝั่งหลังร้านฝั่งนู้นครับ นี่ หัวหน้าบังครับ หัวหน้างาน วันนี้บรรยากาศดีครับ หน้าร้านเดี๋ยวไปดูฝั่งหลังร้านนะครับ นี่ก็จะเป็นรถจอดขายก็มีบ้างครับ ตัดอะไรแยกอะไรมีทุกรูปแบบครับ ฝั่งนี้ฝั่งหลังร้านนั่นครับถัง200 ลิตร ถังใส่น้ำมันบ้างทำอะไรบ้างทำได้ทุกอย่างครับ นี่ซากรถนะฮะ นี่ก็จะเป็นโรงจอดรถครับ หลังร้านโรงจอดรถ ห้องเครื่อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่อง ตรงนี้เป็นถัง200 ลิตรนะครับ เนี่ยใบละ400มั่ง300 200แล้วแต่ครับ เอาจำนวนเยอะก็ลดให้ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ห้องซากเครื่องครับ ไว้ถอดอะไร ฝั่งนี้เป็นซากเครื่องถอดอะไหล่นะครับ เนี่ยครับ มาครับ ว่างๆมาหาผม ใครอยากได้อะไรดีอยากได้อะไรถูกมาหาผมนะครับ ฝั่งนี้เป็นซากเครื่องครับ ไว้ถอดอะไหล่นะฮะ ก็มี ก็รุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดครับ มีเยอะพอสมควร เนี่ยครับ เครื่องถอดอะไหล่ผม มีหลายร้อยตัวครับ เนี่ยฝั่งนี้ครับ นี่ครับ เครื่องถอดอะไหล่หลายร้อยตัวครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขอแค่เป็นอะไหล่ที่ไม่ใช่รุ่นใหม่ มีหมดครับ อยู่กับผมครับ นี่ห้องถอดอะไหล่ห้องเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเดินดูไปหลังฝั่งหลังร้านแบบสุดๆ หลังร้านมีอีกครับ นี่ก็เนี่ยครับพูดคุยกันไปก่อนพักเที่ยงครับวันนี้อากาศดีครับ นี่ฝั่งหลังร้านนี่ฝั่งชำแหละฝั่งตัดนะฮะ ฝั่งตัดรถครับผมเนี่ยครับกองเศษเหล็กกองอะไรก็กองไว้ ก็นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยรถแบ็คโฮอะไรแบ็คโฮผมก็มีครับ ก็ถ้าลงไปข้างล่างก็เป็นคอกไก่ผมแล้วครับ เนี่ยครับ ฝั่งอะไหล่ครับ ถ้าลงไปอีกก็เป็นที่เลี้ยงไก่เป็นคอกไก่แล้วครับ ฝั่งอะไหล่ฝั่งเศษเหล็กนะครับ เนี่ยครับมีอะไรมาหากันครับมาคุยกัน ชอบแบบไหนจัดให้ได้ทุกอย่างครับ ของดีราคาถูกอยู่กับผมนะครับ ขอบคุณที่กดดูจนจบคลิปนะครับ ก็มีอะไรมาหาผม ก็ขอแค่บอกว่าดูคลิปแล้วเข้ามาซื้อผมลดพิเศษให้เลยเอาไปอีก 20% เลย <laughs> ขอบพระคุณมากครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ